คลิปนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเควสของเฟียนะครับ แล้วก็วิธีเลี่ยงไม่ให้เดวินเนี่ยฆ่าเฟีย คำแนะนำเกี่ยวกับเควสของเฟีย หนึ่ง เฟียจะเป็น เอ็น พี ซี ที่มีให้เราทำถึงสองเควส โดยเควสแรกจะเป็นเควสเกี่ยวกับโรเจีย เปิดหลังจากเราฆ่ากอดดิกได้ เควสที่สองจะเป็นเควสเกี่ยวกับตัวของเฟียเอง เปิดหลังจากเราใช้แท่นยกใหญ่เด็กชักอย่างน้อยหนึ่งครั้ง และอย่างที่สอง เราควรเล่นเควสแรนนี่ให้จบก่อน หรือว่าเราเล่นจนได้ตาคำสาปมรณะ เพราะว่าเราจำเป็นต้องใช้ตาคำสาปมรณะในการดำเนินเควสของเฟียต่อ โดยในคลิปนี้ผมจะเริ่มที่เควสที่สองของเฟีย ก็คือเควสของตัวนางเอง สำหรับใครที่ยังไม่ได้เริ่มเควสของโรเจียและเควสของแรนนี่ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิป แต่ก่อนที่จะเริ่มเควสของเฟีย ผมขอแก้ไขข้อมูลของรางวัลในเควสของโรเจียก่อน ที่หน้านี้ผมบอกว่าเราจะได้เมล็ดสีทองเนี่ยจากเฟีย แต่จริงๆแล้วเฟียจะให้กิ่งเรียวบูชายัญเรามา ตรงส่วนนี้ต้องขอโทษที่บอกผิดด้วยนะครับ สำหรับคำแนะนำเกี่ยวกับเควสของเฟียก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ หลังจากใช้แท่นยกใหญ่เด็กชัดแล้วให้เรากลับไปคุยกับเฟียที่โต๊ะกลมเพื่อรับเควส โดยเฟียจะขอให้เราตามหาเจ้าของดาบสั้นกัดกร่อนและคืนให้เขา ก็ให้เรารับมาแล้วเอาไปให้ดีนะครับ
I am pleased. Would you like the blessing? Would you like now? You are so. My dear, might I ask, could you please find the... A certain person gave. It's a very precious, so I would like for the origin. I'd like you to find the owner of the dagger. It's a very precious thing. Then good day to you.
Ah. Well, how did you get your... Well, I know very well who's... Why don't I return it to the... Good work, bringing this.
หลังจากให้ดาบกับดีเสร็จก็ให้รีจุดเกต แล้ว ให้เดินไปตรงฮิว
Did you need some...
จะมีห้องเปิดใหม่ให้เข้าไปคุยกับเฟียและเก็บชุดของดีมา
Finally, the stolen Hallowbrand of the Exalt. And now, though I ask you deliver this message, I am Fia. Hark round table. We who humbly live in death live in waiting. To one, what right does anyone have? Our Lord will right.
เสร็จจากคุยกับเฟียและเก็บชุดของดีมาแล้ว ก็ให้ไปที่จุดเกตป่าพูดบรรพบุรุษ จุดเกตหน้าแดนเทพรัตติกาล ที่ที่เราลงไปเอากิจให้แรนนี่ ให้เดินมาฝั่งตรงข้ามแดนเทพรัตติกาลนะครับ ตามคลิปเลย พอเดินมาถึงสะพานส่งน้ำซีโอฟา เราจะเจอเดวินน้องของดี ให้เข้าไปคุยกับเขา แล้วเลือกว่าจะให้ชุดเกราะของดีเนี่ยกับเขาหรือเปล่า ส่วนผลกระทบของทางเลือกนี้ ถ้าเราให้ชุดเกราะเดวิน ตอนจบ quest เดวินจะมาฆ่าเฟีย แต่ถ้าเราไม่ให้ชุดเกราะเดวิน ตอนจบ quest เดวินจะไม่ได้ไปฆ่าเฟีย
Uh.
หลังจากคุยกับเดวินเสร็จก็ให้เดินไปทางด้านซ้ายเข้าห้องไปสู้กับบอส หลังจากสู้กับบอสเสร็จให้เราเดินไปด้านหลังสุดนะครับ เราจะเจอกับโลงศพหิน ให้เราเข้าไปนอนเหมือนกับที่ทำใน quest ของแรนนี่เลย โลงศพจะพาเรามาที่ก้นบึ้งรากฝังลึก พอมาถึงแล้วก็เดินตามคลิปเลยครับ เราจะไปหาเฟียกัน พอขึ้นมาถึงจุดเกตบนต้นไม้ เดินไปอีกหน่อยจะเจอลานบอส ให้เดินเข้าไปจนเกือบสุดทาง บอสถึงจะโผล่ออกมา หลังจากชนะบอสทั้งสามรอบแล้ว เฟียจะออกมานั่งข้างๆเกตเวย์ ให้เข้าไปคุยกับเฟีย เฟียจะถามเราว่าเราจะปฏิเสธนางเหมือนพวกบัญญัติทองไหม ตรงนี้ถ้าเราตอบว่าใช่แล้ว จะทำให้เราคุยกับเฟียต่อ และเวลาในการเล่น
Ah,
quest ยาวขึ้นนิดหน่อย
there you are. I knew you would come.
แต่ถ้าเกิดเราตอบว่า อยากถูกกอด
What is it you intend?
จะทำให้บท สนทนากับเฟียสั้น
To deny us and our ways?
ลงและเข้า quest เร็วขึ้น
Like
ให้เราคุยกับเฟียแล้วเอาตราคำสาปมรณะให้นางไป และคุยกับนางจนกว่า
you are an odd one.
นางจะบอกว่าจะร่วม เตียงกับกอดวิน
I am the guardian of they call me a fowl, yet you still wish to be. Have you ever seen a Hallowbrand? When the first of the demigods died, his flesh was marked with the half-wheel wound of the centipede. Godwyn's Hallowbrand has since been recovered at the Round Table Hold, but there is another Hallowbrand out there somewhere, and I must find it before the time comes we receive our Lord. When Godwyn died, but another, and I must before the my hands, will you still? This is the other Hallowbrand. How did you? Oh, my utmost thanks. With this, Godwyn can take his rightful place as first of the dead and claim a second, illustrious life. You are my, our, true champion. And though I can't be of any use to you, can I hold you tight? If only for a moment. This is goodbye, my dear, but I am satisfied. I choose to lie with Godwyn of my own will, not the remains of one chosen for me, and I will bear a child who will inherit your warmth too. What greater blessing could there be but to be born a deathbed companion? This is goodbye, but I am I choose to, and I will be who will inherit. What greater
หลังจากจบ dialogue เฟียจะร่วมเตียงกับกอดวินให้เรารีจุดเกตแล้วกลับมาหาเฟียอีกที เราจะเห็นว่าเฟียกำลังหลับอยู่ ให้เราเข้าไปแตะตัวเฟีย และเข้าไปเจอบอสมังกรมรณะโฟติซักในฝันของนาง หลังจากเราสู้กับบอสเสร็จแล้วออกจากฝันของเฟีย ให้เราเข้าไปเก็บรูนฟื้นฟูองค์ชายมรณะจากเฟีย และรีจุดเกต และกลับมาหาเฟียอีกที
Ha! Prince of Death,
สำหรับคนที่ให้ชุดเกราะดีกับเดวินไป
take a good long look.
เดวินจะมาฆ่าเฟีย เพื่อล้างแค้นให้ดาเลียน
See the wrath of the Golden Order, the Order's justice writ in
และทำตามหลัก ของบัญญัติทอง ให้เราเข้าไปคุยกับเดวินและรีจุดเกตเดวินจะ
blood.
หาย ไปและทิ้งชุดของดีไว้
This is what's become of your precious witch.
และสำหรับคนที่ไม่ได้ให้ชุดดีกับเดวิน
Naught but expired meat and bone.
หลังจากที่เรารีจุดเก ตแล้วมาหาเฟียอีกที เราจะสามารถมาเก็บชุด ของเฟียได้เลย
This is a proper death, O Prince.
ในขณะที่เธอกำลังหลับอยู่
Look at this rotten whore. No more children can be got from this useless flesh. Behold, your mother is dead. <laughs> Ah, the rotten witch is dead. Now I can look my brother da- honeyed rays of gold. Darian, honeyed.
ก็จบแล้วนะครับสำหรับ questline ของเฟีย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด sub ให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ